วันนี้นะคะ วันนี้มาเปิดรูสตอที่ปลูกค่ะ แล้วก็เปิดรูอย่างนี้เนี่ยเปิดให้มันมีอากาศเข้าไปข้างใน เห็นไหม วันนี้งานชั่วโมงค่ะ ฟาร์มก็จะใหญ่มากอันนี้บรรยากาศวันนี้ฝนตก วันนี้สาวๆจากสาวเมืองเหนือ อากาศก็จะหนาวนิดนึง น่าจะ14องศา คุณกัญจนา อันนั้นสาวร้อยเอ็ด พี่การอยู่ไหนนะ
อ๋อสาวอุดรบ้าเหรอ
อุดร
ยายอยู่อุดรนะจ๊ะ
จ้า สาวอุดรธานี วันนี้มาเปิดรู งานชิวค่ะ500กว่าบาทบ้านเรานะคะต่อชั่วโมงอยู่นี่ค่ะ ฮะ ถ่ายแล้ว หน้ามือหนึ่งค่ะกัญจนาสาว งานฟาร์มก็จะมีคะกันไป กัมพูเดีย เมียนเขมรเมียนลาวเวียดนาม แล้วก็นะมาดามวาด ไม่เลือกงานไม่ยากจน ชั่วโมงหนึ่งก็ วันหนึ่งก็หลายบาทอยู่ค่ะ 4-5 พันบ้านเรา ไม่เลิศหรูค่ะแต่ก็ มีความสุขดี บ๊ายบาย
Now my mom and my dad already.